สนับสนุนโดย Elite Holiday ศูนย์การแพทย์ฟื้นฟูสุขภาพบางกอกแอนตี้เอจจิ้งเซ็นเตอร์ ช่วงอร่อยรอบครัว ล้วงสูตรเด็ดการทำแกงผักปังใส่แหนม ยิ่งกิน ยิ่งติดใจ อร่อยรอบครัวเราอยู่กันที่เชียงใหม่กับห้องอาหารแสนคำเทอเรส ที่ตกแต่งด้วยสไตล์ล้านนาพร้อมกับวิวที่เห็นทุ่งนาเขียวขจีเอาล่ะครับ เราไปล้วงสูตรเด็ดเคล็ดลับของที่นี่กันเลยดีกว่า
พี่ พี่เอ๋
ครับ
ใครอะเราเราจะทำอาหาร
คุณผู้ชม วันนี้เรามาที่นี่อีกแล้วคุณผู้ชมครับห้องอาหารแสนคำเทเรสคุณผู้ชมครับเรามาถึงเชียงใหม่นั่งเครื่องบินมาตามคำเชิญของพ่อครัวคนนี้แล้วก็พี่ชายคนนี้
อ่ะ แสนคำเทเรส อ่า
บอกว่าวันนี้มีเมนูเด็ดๆจะมาฝากคุณผู้ชมนะครับเป็นผักพื้นบ้านเอามาทำอะไรสักอย่างไม่ทราบพี่สมเจตกับพี่นาทีนี่วันนี้จะมาเผยเคล็ดลับของห้องอาหารแสนคำเทเรส
คือเด็ดจริงๆ
ครับ
เพราะไม่เด็ดไม่ได้มันต้องเด็ด เมนูเมนูเด็ด
เดี๋ยว คุณยุทธจะลองทานดูก่อนฮะคุณผู้ชมครับ
มันอาจจะขมนิดๆนะ
เอาทำไม
<laughs> มันอาจจะขมนิด
แล้วครับพี่สมเจตวันนี้เมนูเป็นอะไรครับ
เกิดมาไม่รู้จักเลยจะมองไปตำลึงก็ไม่ใช่
ๆเอ่อ
เดี๋ยว
ต้องถามนี่เจ้าของเจ้าของเจ้าหุ้น
พี่สมเจตคือ
ทางเหนือเขาเรียกว่าผักปัง
ส่วนที่นี่
มันจะมีอยู่สองชนิดนะฮะผักปลังขาวกับผักปลังแดง
ครับ อ๋อนี่คือเจ้าผักกวางขาว
แต่ แต่ผักมันจะเป็นผักพื้นบ้านที่ขึ้นตามรั้ว
ตัวเราจะทำอะไรเขาเนี่ย
นี่เมนูนี้ชื่ออะไรฮะพี่
จะ เอามาแกงใส่แหนม
หืม
ชื่อว่าแกง
แกงผักปังใส่แหนม
พี่นาทีจะเป็นคนทำใช่ไหมครับ
โอเค
น้ำเดือดแล้ว
อ๋อ
น้ำเดือดแล้วตั้ง
พอน้ำเดือดตั้งน้ำให้เดือดอ้าว
น้ำเครื่องปรุงก็จะมีกระเทียม
กระเทียมจีนนะครับกระเทียมจีน
นะครับฮะ แล้วก็มะเขือเทศ
มะนาวกะปิ
มะนาวกะปิ
ผักนี่เป็นตัว
ใส่ที่
ใส่
ตัว
หลัง
ทีหลังครับครับ
ตัวใหญ่ที่หลัง พริกขี้หนู
ครับ
น้ำตาล
ครับน้ำปลาเกลือ
น้ำปลาเกลือนิดหน่อยหอมแดง
หอมแดง แหนม
แหนม
พริกแกงใส่อะไรบ้างเนี่ยฮะ
อ๋อพริกแกงมีอะไรบ้าง
มีพริกขี้หนูครับกระเทียมครับผม
พริกขี้หนูกระเทียม
ครับ ครับแล้วก็กะปิ
หอมแดงด้วยไหมฮะ
หอมแดงด้วยฮะ
เป็นสี่อย่างแล้วครับ
อ่าสี่ เป็นเป็นเป็นเหมือนกับเครื่องแกง
ครับครับ
ครับใช่ครับ
ที่จะไปแกงพี่ผักปังนี่
ครับ
ครับ
ตำนานไหมพี่ ครับ
ประมาณก็ละเอียดว่าครับไม่
โอเคโอเค
เออพี่ทีเราตำหยาบหยาบได้ไหม
แล้วครับ หยาบหยาบได้ไหมหยาบได้ไหมหยาบก็ได้หยาบก็ได้
หยาบก็ได้ครับ
แล้วเราต้มนานไหมเครื่องแกงเนี่ย
ต้มนะต้มพี่ก็ถามว่าต้มนะผมว่าอีกสักพักหนึ่งนะ
ครับผม
ลอง
เขาเขาจะเขาจะเฟี้ยงหม้อใช่ไหมเอาครับเชิญเลยพี่นาที
ผมไม่ได้กิน เอาเลยพี่ตามสบายเลยตามสบายเลยเดี๋ยวครับพี่
ถอยมาหน่อย
เดี๋ยวครับพี่ครับ
เดี๋ยวก็โดนน้ำร้อนลวกหรอก
แล้วผักนี่มีเฉพาะหน้าไหนครับ
มันจะออกช่วงหนาวๆเนี่ยนะฮะครับเชียงใหม่
โอ้หนาวหนาวมาเที่ยวเชียงใหม่อย่างนี้คุณผู้ชมเที่ยวเชียงใหม่ก็จะได้ทานผักแบบนี้ออกเฉพาะหน้าหนาวนะครับวางแผน
ครับ ครับผม
ไม่อะ
เที่ยวหรือยังคุณผู้ชมครับถ้าวางแผนเที่ยวช่วงปีใหม่ช่วงนี้นะฮะก็มากับ
ติดต่อเราสิ
มากับเราได้มากับ Image Holiday มากับลีลาวดี
ติดต่อเราเลย
Holidays แล้วก็มากับ Elite Holidays นะครับช่วงปีใหม่เนี้ย
อ้าว อ้าวพี่ก็ใส่อะไรไปแล้ว
ครบเลย
ใส่น้ำปลา
พี่ใส่อะไรบ้างฮะ
พอใส่
น้ำปลา
อ่
เครื่องแกงพอใส่น้ำปลาไปหนึ่
ครับผมน้ำปลาก่อนนะครับ
า
งช้อน
ครับ
แล้วก็เกลือนะครับ
แล้วมาเที่ยวกับเรามาทานอาหารร้านนี้ด้วยครับพี่นาทีดูแลหน่อยนะครับ
น้ำตาลฮะน้ำตาลนิดนึง
ครับอ๋อ
นิดหนึ่ง
แหนมใส่หมดเลยเหรอพี่
ใส่หมดแล้วครับ
โอ้ยต้องใส่หมดที่อร่อย
โอ้ย
ครับ
ต้องใส่หมดอร่อยมันจะมีเนื้อหนังมังสามีความเปรี้ยว
พี่นาที ให้มันเดือดปุ๊บหนึ่ง นะครับนี่เรามีเครื่องแกงเท่านี้เลย
แค่นี้เองฮะเดี๋ยวก็จะเหลืออีกสองตัวคือมะเขือเทศ
นี่แปลว่าครับ
นี่เราใส่ไปเลยนะ
เนี่ย
ครับ
ใส่ไปเลยครับ ประมาณเนี้ยสามสามลูก
อุ้ยกระเด็น
ไม่ถึง
สามสาม
กระเด็นกระเด็น
ไม่ถึงไม่ถึง
สามสิบ
เอาไม่ถึง
ไม่ถึง
สุดท้ายแล้วนะตัวนี้
ครับ
ใส่ไปนานไหมครับ
ก็
ไม่นานนะ
พอสุกครับพอสุกครับ
พอสุกน้ำง่ายมันจะสลบไม่อร่อยนะ
น้ำ
อะไรนี่มันทำให้ผัก
ฮะใช่ไม่นานนะ
มันสลบมันสลบ
ครับ
อ๋อนี่แต่ก็นี่นี่ก็เดือดปุบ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 เลยนะฮะคุณผู้ชม
บ้านที่บ้านเรียกมันสลบ น้ำเดือดเลย
อืม
ครับน้ำเดือดเลยน้ำเดือดพลุ่งพล่านเลยทีเดียว
อืม
นะครับกลิ่นก็เหมือนตำลึงคุณผู้ชมเมื่อกี้ผมชิมแล้วก็มีเมือกเมือกอย่างที่เรียนนะฮะแต่ตัวก้านเขาค่อนข้างใหญ่แล้วก็อวบน้ำนะครับประมาณนึง
เขาจะกรอบๆนะ
ครับ
ครับ
แล้วก็ เขาเป็นเมือกพี่ตำลึงก็เป็นยาง
อ่าใช่
มันคนละอย่าง
ใช่
ขออนุญาตบีบมะนาวนะ
ครับ
ดีแล้วล่ะที่ใช้มือเป็นกลางบีบ
ทำไมครับ
ผมก็ไม่ไว้ใจมือผมก็ไม่ไว้ใจมือเพที่ใช้มือเป็นกลางบีบ
คุณผู้ชมน้ำซุปเขาดูเป็นไอ้นี่เลยคุณผู้ชมครับดูเป็นน้ำซุปที่มีสีแน่ๆแหละคือสีกะปิอย่างที่คุณนิรุตบรรยายคุณผู้ชมฮะ นี่นะมีสีกะปิแล้วก็มีมะเขือเทศใส่ลงไปนะ
อืมเนี่ย สวยเลยเลย
แล้วก็เอาเจ้าผักปังนี่ลงไปหน่อย ฟึบ
แล้วมันมีมีแหนมด้วยนะ
ทั้งหมดของกลิ่นไม่ว่าจะเป็นแหนมจะเป็นกะปิอะไรเขาโดนกลิ่นพี่ปังเนี่ยกลบหมดเลย
ครับ กลิ่นเหม็นเขียวนั่นเอง
อืม
เออยกขึ้นมาแต่ว่าบางทีท่านผู้ชมผมไม่ชอบ ปิดจมูกหน่อยแล้วทานมีประโยชน์มากนะครับ
ผักปัง ตลาดมีขายไหมฮะ
มีฮะมี
อ๋อขายแพงไหมฮะไอ้ผักแบบนี้
ไม่แพงครับ
ทุกอย่างมันอร่อยหมดยกเว้นอย่างเดียวไอ้กลิ่นเขียวเขาเนี่ย
อร่อยใช่ไหม
อืม
มันมีแค่กลิ่นซึ่ง เฉพาะผมเนี่ยเขาเป็นกลิ่นเฉพาะของเขาแล้วกันเฉพาะผมเนี่ยผมคุ้นกับเขาก็แล้วกัน
ครับ พี่ใส่อะไรลงไปดูแล้วมีเขาเรียกอะไรมีอะไรอยู่ในนี้เต็มไปหมดนะฮะมีกระเทียมเนาะ
อ๋อครับ
ใช่ไหมฮะมีกระเทียมมีเครื่องแกงมีอะไร
อืม
น้ำมันข้นคลักๆเลยฮะดูแบบ
อืม พอเราเคี้ยวไปแล้วนะกลิ่นมันจะน้อยตอนแรกเราดมแต่น้ำซุปกับตัวเขาเนี่ยมันจะเหม็นเขียว
น่ารับประทานมาก
อืม
ครับ
แต่พอเราเคี้ยวไปแล้วกลิ่นจะหายไปแล้วก็จะกรอบ
พูดอย่างนี้อยากชิมแล้วอะ
กรึบกรึบกรึบและเมือกหรืออะไรก็จะน้อยความลื่นของเมือกเขาจะน้อย
ชิมชิมหมดได้ไหม อย่าอยู่เลย ต้องคำใหญ่ๆแบบนี้เลยนะ
มันกลับอร่อยเลย
มัน มันเป็น
อะไร
ซุปที่รสชาติเผ็ดร้อนเปรี้ยว
หน้าตาให้ดีหน่อยดิเวลาพูดนะหน้าตาเกรงใจกันหน่อยเกรงใจกันหน่อยเกรงใจกันหน่อยหน้าตา
คือเขาเปรี้ยวเปรี้ยวนำมาเลยฮะแล้วมีแบบความ ความหอมของกระเทียม มีกลิ่นมะเขือเทศมีกะปิปนกันมาหมดคือเปรี้ยวนำมาเลยแล้วก็โหเค็มนี่
กะปิ
ตามหลังน้อยมากเจ้าผักเนี่ยเขามีความเหม็นเขียวอะเรียนคุณผู้ชมตรงๆเลยทำใจมาก่อนเลยเขามีความเหม็นเขียวของเขา
อืม
แต่ถ้าสนิทกันแล้วทานผักเก่งอะคุณผู้ชมผมว่าจานนี้อร่อยใช้ได้ทีเดียวนะฮะ
พอเคี้ยวไปแล้วเนี่ยกลิ่นเหม็นเขียวจะหายมันเป็นกลิ่นโคลน
อันนี้ถ้าทานกับข้าว
อันนี้ อันนี้ทานราดข้าวได้เลยนะครับเนื่องจากว่าอาหารน่าจะครบหลายหมู่ทีเดียวโอ้โหมีความเปรี้ยวของแหนมเนี่ยมันก็เปรี้ยวแหนมนี่เวลาเปรี้ยวเขาเปรี้ยวแบบ
ครับ มีแหนมอ่าใช่
อืม
มาซึมๆคุณผู้ชมนะ
เรายังมีหนำซ้ำเรายังบีบมะนาวไปอีก
ราดข้าว
ใช่ครับ
หนึ่งฝาชี
นั่นไงรสชาติไปทางนี้ผมรู้แล้วคล้ายๆต้มส้มที่ไม่ใส่น้ำตาล
อืม อืม
อืม
อ่าแต่ว่าแน่นอนครับเหม็นเขียว
อืม
แต่อร่อยอร่อยไม่ได้บอกว่าแย่อร่อยก็ครับ
ต้องต้องกัดต้องกัดนะอย่างที่พี่หนิงว่านะ
อ่าครับ
ต้องกัดไป
ครับ
ต้องกัดแล้วฮะ
กัดไปแล้วมันจะเปลี่ยนไปเป็นกลิ่นโคลน
อืม
อ่า
แต่ถ้าเกิดตัดความเขียวไว้แล้วผมชอบมากเลย
แกงผักปังใส่แหนมคุณผู้ชมลองดูครับถ้าที่บ้านมีผักแบบนี้ไปตลาดซื้อมาแล้วก็ลองดูครับมีแหนมเครื่องปรุงง่ายๆแบบนี้ข้าวอาหารแสนคำเทอเรสนะฮะเปิดตั้งแต่
ครับ
สิบเอ็ดโมงเช้าถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีของทุกวันฮะเริ่มต้นแต่มื้อสายๆจนมื้อค่ำนะฮะมาที่เชียงใหม่ลองแวะมาเยี่ยมเยียนพี่สองท่านนี้ดูครับ
ครับผม
นี่คือรอบจานรอบโลกกับเคล็ดลับ วิธีการทำอาหารง่ายๆอาหารไทยแบบนี้สัปดาห์หน้าเราไปไหนกัน
ต้องตามสิครับ
นี่คุณผู้ชมครับสัปดาห์นี้เราสี่คนลาคุณผู้ชมไปก่อนครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คุณยุ้ยวันนี้เรากลับด้วยกันไหมหรือว่า
กลับด้วยกันดิไปดิไปปล่อยเขาดิเรื่องอะไรอะ
ครับ ครับครับ ไปก่อนนะครับคุณผู้ชมครับไปก่อน
เรื่องอะไรเรียกทำเขาไปตั้งเยอะเดี๋ยวเขาก็ฟันด้วยมีดไปดีกว่า
สัปดาห์หน้าพบกับทานชาบูและสุกี้กับเนื้อระดับ เอ ห้า ชิมอาหารทะเลสดๆที่ออสเตรเลีย ล้วงสูตรเด็ดการทำข้าวผัดปลาแซลมอน